ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูทับเบิกนะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวให้ดูห้องนอนก่อนนะครับ วันนี้เรานอนในโดมซึ่งแอร์ไม่มีนะ แต่บรรยากาศแบบนี้ไม่ต้องนะครับ 22 องศาคืนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ โดนแน่นอนขวดนี้ไม่น่าพลาดคืนนี้ นี่เป็นที่นอน เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศ รอบนอกเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นอ่าง น้ำนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศหน้าห้องที่พัก ก็หวังว่าพรุ่งนี้นะครับ เราจะได้เจอ ทะเลหมอก นะครับ เหมือนที่คนอื่นรีวิว นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นลานนะครับ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปหรอกอากาศแบบนี้ ครับ สั่งเครื่องดื่มมา ดีกว่า ก็เพื่อนๆข้างห้องก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ลงให้ดู เรื่อยๆนะครับ Hello Holiday ก็จะประมาณนี้ นะครับวันนี้กันอยู่ที่ภูทับเบิก นะครับ ตรงนู้นสวยมากนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ